สวัสดีค่ะ ทีนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เรามีเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะมาเล่าให้คุณฟังค่ะ เกี่ยวกับการใช้เอเจนซี่ในการขอวีซ่าท่องเที่ยวมาสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เราได้ลงเทปเทปหนึ่งไปอยู่ในคลิปที่ หกสิบสาม ค่ะ ที่เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ขอวีซ่ามาสหรัฐอเมริกาโดยใช้เอเจนซี่ค่ะ แต่ว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเวลาที่เธอมาแต่งงานแล้วมาขอใบเขียวที่นี่เนี่ยทำให้เธอต้องเสียเงินเสียเวลานะคะ เป็นอย่างยิ่งในการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น วันนี้เรามีเคสอีกเคสหนึ่งที่เป็นเคสใกล้เคียงกันจะมาเล่าให้คุณฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครที่กำลังขอวีซ่าในการจะมาสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยเมื่อเอ่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เราได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอให้นามสมมุติว่าคุณนัทนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคุณนัทเนี่ยได้อนุญาตแล้วนะคะ ให้เรานำมาเผยแพร่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้องคนไทยนะคะ ที่ใช้เอเจนซี่หรือว่าบริษัททัวร์ค่ะ เมื่อเธอติดต่อเข้ามาเนี่ยเธอบอกว่าเธอได้รับจดหมายนะคะ เธออยู่ที่เมืองออเรนจ์รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เธอได้รับจดหมายจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติว่าเคสของเธอนั้นกำลังจะถูกปฏิเสธหลังจากที่เธอได้ไปสัมภาษณ์ใบเขียวกับสามีของเธอมา แล้วก็จะต้องทำเรื่องนะคะในการยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันค่ะ อันนี้คือครั้งแรกนะคะที่เราได้รับการติดต่อมาจากคุณนัทค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบ นะคะ ก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว คุณนัทเนี่ยได้ทำงานเป็นระดับผู้บริหารของบริษัทประกันแห่งหนึ่งยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางบริษัทประกันแห่งนี้ได้ออกประกาศว่าถ้าหากว่าพนักงานท่านใดเนี่ยสามารถทำยอดได้ทะลุนะคะ สามล้านบาทนะคะ ในภายในสิ้นปีเนี่ยจะได้แพ็กเกจทัวร์นะคะ ไปท่องเที่ยวสหรัฐอเมริกาฟรี โดยทางบริษัทจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งลูกค้ากิตติมศักดิ์ด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าลูกค้าที่มาใช้ประกันหรือว่ามีวงเงินในการทำประกันสูงนะคะ มากกว่ากี่ล้านก็แล้วแต่เนี่ยจะได้กลายเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์แล้วก็จะได้ไปท่องเที่ยวฟรีในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง คุณนัทและทีมงานกว่า เจ็ดสิบ คนรวมถึงลูกค้ากิตติมศักดิ์เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ คนค่ะ ที่มีคุณสมบัติที่จะได้รับนะคะ ในการไปท่องเที่ยวในครั้งนี้ เพราะว่าเขาได้ทำยอดทะลุเป้าค่ะ ทีนี้ทางบริษัทประกันก็เลยใช้บริษัททัวร์นะคะ แห่งหนึ่งในการช่วยทำวีซ่าในการกรอกเอกสารในการในการพาพนักงานท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคุณนัทเธอมีแฟนค่ะ แฟนของเธอก็เป็นโบรกเกอร์อยู่ที่บริษัทประกันด้วยกันเนี่ยนะคะ แต่ว่าไอ้คำว่าแฟนของคนไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างตรงที่ว่าเมืองไทยเราเนี่ยเวลาเราคบหาดูใจกัน เราก็เรียกว่าแฟน เวลาที่เราอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาบางคนมีลูกโตแล้วแบบที่ไม่ได้แต่งงาน เราก็เรียกว่าแฟน เวลาที่เราแต่งงานแล้วแต่งงานแบบจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย เราก็เรียกว่าแฟน คือเราเหมาทุกอย่างแฟนหมดนะคะ แต่ว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยความแตกต่างมันก็คือว่าเขาแยกค่ะ ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นคู่หมั้นเขาเรียก fiancé ถ้าเป็นแฟนก็เรียก boyfriend หรือว่า girlfriend นะคะ ถ้าเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็อาจจะเป็น wife หรือว่า husband หรือว่า spouse นะคะ หรือว่าถ้าเกิดคู่ที่อยู่ด้วยกันเฉยๆ เป็นแบบไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ยเขาเรียก cohabitant นะคะ หรือว่าบางคนอาจใช้คำว่า partner ก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันเกิดความสับสนกับบริษัททัวร์ ตรงที่ว่าบริษัททัวร์เนี่ย เห็นว่าคุณนัทเนี่ยเป็นแฟนกับแฟนของเธอนะคะ ซึ่งตอนนั้นคุณนัทไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ได้แต่งงานแค่เป็นแฟนเฉยๆ แต่บริษัททัวร์เนี่ยเข้าใจว่าเป็นสามีภรรยากันค่ะ ก็เลยใส่ใส่เข้าไปในใบสมัครนะคะว่าคุณนัทเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นแล้วนะคะ โดยทางบริษัททัวร์เนี่ยก็ใส่ชื่อบริษัทนะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่ของบริษัทเนี่ยทุกคนที่ไปทัวร์ในครั้งนี้อยู่ที่อยู่ที่อยู่เดียวกันหมดนะคะ ก็คือที่อยู่ของบริษัทประกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการถูกเรียกไปสัมภาษณ์นะคะที่สถานทูตสหรัฐในประเทศไทย โดยทั้ง เจ็ดสิบ คนเนี่ยสัมภาษณ์พร้อมกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์เป็นรายบุคคลค่ะ โดยทางสถานทูตเนี่ยใช้วิธีการแยกสัมภาษณ์นะคะ เป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มเล็กๆประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะคะ ซึ่งคุณนัทก็อยู่กลุ่มเดียวกับแฟนของเธอแล้วก็ญาติของเธอซึ่งเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ด้วยนะคะ ได้ได้ไปท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยซึ่งทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยก็ถามคำถามพื้นๆค่ะ ก็คือคำถามทั่วไป โดยที่ไม่ได้เจาะจงเกี่ยวกับสถานะการแต่งงานของใครนะคะ การสัมภาษณ์ผ่านไปอย่างราบรื่นนะคะ ทั้ง เจ็ดสิบ คนก็ได้วีซ่าท่องเที่ยว มาเที่ยวสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา เก้า วันนะคะ ในวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากที่ท่องเที่ยวกลับมาแล้วเนี่ย คุณนัทกับแฟนนะคะ ก็เลิกกันนะคะ ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อ แต่ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ และผ่านไป เจ็ด ปีนะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คุณนัทมาท่องเที่ยวที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ได้มาพบกับสามีของเธอชื่อมิสเตอร์มาร์ตินค่ะ แล้วทั้งสองคนก็ตกลงปลงใจนะคะ แต่งงาน ซึ่งนี่เป็นการแต่งงานครั้งแรกนะคะ ในชีวิตของคุณนัทนะคะ แล้วก็มีการถูกเรียกสัมภาษณ์โดยเจ้าหน้าที่ เอ่อ Immigration Officer ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในตอนสัมภาษณ์เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ถามคุณนัทว่าคุณนัทเคยแต่งงานแล้วใช่หรือไม่ คุณนัทก็ปฏิเสธนะคะ ว่าไม่เคย นี่เป็นการแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของฉัน แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าเอกสารในการขอวีซ่าที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย คุณระบุว่าคุณแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของคุณนัท คุณนัทก็ยืนยันว่าเขาเป็นแค่ boyfriend ฉันเฉยๆ เขาไม่ได้เป็น husband ฉันไม่ได้แต่งงานนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเราไม่ได้แต่งงานแล้วระบุแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ ท้ายที่สุดในเดือนมีนาคมนะคะ คุณนัทก็ได้จดหมาย intent to deny ค่ะ ก็คือมีเจตจำนงจากทาง เจ้าหน้าที่นะคะ ยู เอส ซี ไอ เอส หรือว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติว่ากำลังจะปฏิเสธเคสใบเขียวของคุณนัทเพราะเห็นว่าคุณนัทนั้นฉ้อฉลในการขอวีซ่าเข้าสหรัฐอเมริกาเพื่อประโยชน์ในการได้วีซ่ามานะคะซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ให้เวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะหรือว่าสามสิบวันเท่านั้นที่คุณนัทจะต้องส่งยื่นเรื่องนะคะอธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังว่ามันเป็นเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้คุณนัทก็ได้ไปปรึกษาทนายความ Immigration ค่ะแล้วคุณทราบไหมว่าทางทนายความ Immigration เรียกเท่าไหร่ทนายความ Immigration เรียก แปดพัน เหรียญนะคะแปด สาม ยี่สิบสี่ก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองแสนสี่หมื่น เหรียญนะเอ่อ สี่หมื่น บาทในการที่จะช่วยทำเคสในครั้งนี้ซึ่งมันแพงมากนะคะซึ่งมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าท่ามกลางสถานการณ์โควิดนะซึ่งคุณนัทเองก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะเพราะว่าเธอยังไม่ได้ work permit หรือใบอนุญาตทำงานแล้วการเรียก แปดพัน เหรียญเนี่ยคือถ้าอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ย แปดพัน เหรียญเนี่ยคุณสามารถจะซื้อรถมือสองดีๆได้คันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะก็เลยมีการมาปรึกษากันว่าถ้าอย่างนั้นเราอาจจะไม่ใช้ทนายค่ะเราก็ได้มีการพูดคุยกับคุณแม่สามีของคุณนัทนะคะซึ่งเธอค่อนข้างที่จะรักคุณนัทพอสมควรเลยจากที่ได้มีการคุยโทรศัพท์กันนะคะก็เราก็เลยตกลงกันว่า เราจะแยกทำกันเป็นสองส่วนค่ะ โดยเราจะทำในส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขียนเขาเรียกว่าจดหมาย argument writing นะคะ ก็คือจดหมายตอบโต้กับทางเจ้าหน้าที่ไป โดยเราได้รวบรวมหลักฐานจากที่คุณนัทมีให้นะคะ ประมาณ ห้าสิบ กว่าแผ่น โดยเป็นหลักฐานยืนยันจากทางราชการไทยนะคะ หลายสิบแผ่นนะคะ จดหมายจาก การทำงานของคุณนัทที่บริษัทประกันที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็จดหมายยืนยันกับแฟนเก่าของเธอว่าเขาไม่เคยแต่งงานกับคุณนัทค่ะ ปัจจุบันนี้เขาก็มีครอบครัวแต่งงานกับภรรยาของเขาไปแล้วนะคะ เป็นการยืนยัน ส่วนที่สองนะคะ ก็คือเป็นส่วนของคุณแม่สามีของคุณนัทค่ะ เป็นคนยื่นนะคะ ที่เรียกว่า Extreme Hardship Waiver ค่ะ ก็คือเป็นการยื่นร้องขอต่อทาง Immigration นะคะ ให้อนุญาตให้คุณนัทอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ของเธอนั้นมีอาการป่วยนะคะ และต้องการที่จะให้ลูกสะใภ้เนี่ยได้ดูแลนะคะ เมื่อส่งเรื่องไปเราก็ส่งกันทันเวลานะคะ รวบรวมเราเราคิดว่าเอกสารรวบรวมน่าจะอยู่ถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แผ่นรวมๆแล้วนะคะ ส่งไปทันเวลา หลังจากนั้นเดือนเอ่อเมษายนค่ะ เพียงเดือนเดียวเท่านั้นก็ได้รับจดหมายตอบกลับจากทาง Immigration ค่ะว่าเขาเข้าใจนะคะ แล้วเขาก็ยอมรับในจดหมายที่พวกเรานั้นได้ยื่นอุทธรณ์ไปในครั้งแรก แต่คราวนี้เขาปฏิเสธค่ะ เราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมถึงปฏิเสธ การปฏิเสธของเขาเขาบอกว่า นะคะ เขาเข้าใจว่าคุณนัทไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แต่ว่าทำไม คุณถึงมีที่อยู่ที่อยู่เดียวกัน ถ้าคุณไม่ได้แต่งงานกันทำไมคุณใส่ที่อยู่เดียวกันลงไป ถ้าคุณไม่ได้เป็นคู่สมรสกันทำไมคุณมีที่อยู่เหมือนกันนะคะ โดยที่เจ้าหน้าที่ Immigration เนี่ยเขาไม่ทราบว่าทางบริษัททัวร์เนี่ยเป็นคนใส่ที่อยู่บริษัทประกัน คือทุกคนอยู่ในที่อยู่เดียวกันหมด เพื่อความง่ายนะคะ สะดวกในการติดต่อ แต่ทาง Immigration เข้าใจว่าทำไมสองคนนี้บอกว่าไม่ได้แต่งงานกัน แล้วทำไมถึงใส่ที่อยู่เดียวกันนะคะ โดยในเอกสารปฏิเสธนี้นะคะ hardcore กว่าคราวที่คราวที่แล้วนะคะ บอกว่าให้ส่งเอกสารกลับคืนไปภายใน สามสิบสาม วันนะคะ ถ้าส่งอุทธรณ์ไม่ได้นะคะ คุณนะจะต้องขึ้นศาลค่ะ โดยจะจะต้องจะต้องผ่านการที่เรียกว่า removal proceeding นะคะ ก็คือกระบวนการเริ่มต้นการเนรเทศคุณนัทออกนอกประเทศ หรือเธอจะต้องออกนอกประเทศโดยสมัครใจภายใน สามสิบสาม วันนับจากได้เอกสารแผ่นนี้นะคะ โดยได้จดหมายแผ่นนี้เธอต้องออกนอกประเทศไป ซึ่งตรงนั้นเราก็เลยแนะนำกับคุณนัทว่าถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนกรอกเอกสารเอง คุณนัทจำเป็นจะต้องติดต่อกับทางบริษัททัวร์นะคะ ซึ่งเป็นคนทำเอกสารให้คุณนัทให้เขายอมรับว่าเขาเป็นคนทำนะคะ ซึ่งคุณนัทก็ได้ติดต่อกับทางบริษัททัวร์ ทางบริษัททัวร์ก็บอกว่าเสียใจด้วยเขาไม่สามารถทำให้ได้ เพราะว่าเรื่องราวนี้มันอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วเขาไม่ได้เก็บเอกสารเอาไว้ คือมันเกิน ห้า ปีแล้ว แล้วลูกค้าเขาเยอะ ซึ่งเราเข้าใจนะ บริษัททัวร์เขาทำหลายพันคน เขาไม่ได้มานั่งเก็บเอกสารให้คุณคนเดียว แต่ข้อดีก็คือว่าคุณนัทเป็นคนรอบคอบ คือคุณนัทเก็บเอกสารทั้งหมดไว้กับเธอค่ะ แล้วเอกสารที่เธอเก็บไว้เนี่ยดีมาก อยู่ในสภาพดีมากนะคะ เธอก็ส่งไปให้กับทางบริษัททัวร์ดู ซึ่งทางบริษัททัวร์ก็ยอมรับค่ะ ท้ายที่สุดก็คือเลขาบริษัททัวร์แล้วก็ทางทนายความที่เมืองไทย ก็ยืนยันนะคะ เขียนจดหมายยืนยันยอมรับกลับมาว่าเขาเข้าใจผิดนะคะ ที่คิดว่าคุณนัทเนี่ยเป็นสามีภรรยากันกับผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของเธอ ก็เลยลง ข้อมูลไปว่าเป็นสามีภรรยาแทนที่จะเป็นแฟนกันนะคะ ในใบสมัครวีซ่า และก็คุณนัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำวีซ่าในครั้งนี้ แล้วทางบริษัททัวร์ก็ไม่ได้มีการฉ้อฉลใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน โดยสถานที่ที่บอกว่าเป็นที่อยู่เดียวกันก็คือเป็นที่อยู่ของบริษัทประกันนะคะ เพื่อความสะดวกในการที่ทุกคนจะได้มาติดต่อเวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่านะคะ ทีนี้กว่าเรื่องราวจะเสร็จนะคะ กว่าบริษัททัวร์กว่าอะไรจะส่งเอกสารกลับมาเนี่ย มันก็เหลือเวลาน้อย ข้อเสียก็คือคุณนัทดันติดโควิดค่ะ ซึ่งเธอจะต้องรักษาตัวนะคะ รักษาโควิดอยู่นานถึง สอง สัปดาห์ ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ทนายความค่ะ คราวนี้ทนายความเรียกเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นค่าเอกสารในการส่งประมาณ เอ่อ เกือบพันเหรียญนะคะ ที่เหลือก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะค่าแรงให้กับทนายซึ่งส่งทันเวลาซึ่งจริงๆแล้วทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยก็บอกว่าเขาสามารถที่จะ ยืดระยะเวลาการส่งเอกสารไปได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดแต่เราก็ยังยืนยันกับคุณนัทว่าคุณควรจะส่งเอกสารให้ตรงเวลาคือภายในสามสิบสามวันเพราะการส่งทันเวลานั้นเป็นการแสดงเจตจำนงว่าเราพยายามจะแก้ไขปัญหาแล้วจริงๆนะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยคุณนัทก็นะคะส่งเอกสารไปนะคะยื่นอุทธรณ์ไปเพียงแค่สี่วันหลังจากการยื่นอุทธรณ์นะคะเคสของคุณนัทก็ได้รับการอนุมัติค่ะซึ่งตอนนี้เธอก็ได้รับใบเขียวอยู่ในมือของเธอเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในใบอนุมัติก็ได้เขียนชมเธอว่าเธอนั้นส่งเอกสารตรงเวลาทั้งสองครั้งค่ะคือภายในระยะเวลาครั้งแรกสามสิบวันและครั้งที่สอง สามสิบสามวันตรงเวลากับที่เขากำหนดค่ะแล้วเราก็จะขอแสดงความยินดีกับคุณนัทด้วยนะคะทีนี้มีคนถามเราว่าเราคิดยังไงนะคะในการที่ที่ทำเรื่องตรงนี้เราบอกว่าเราไม่ได้คิดเงินนะคะเราทำให้คุณนัทฟรีเพราะเราถือว่าหนึ่งเป็นคนไทยด้วยกันกับสอง เราเชื่อมั่นนะคะในหลักฐานที่คุณนัทมีเราไม่ทราบหรอกว่าคุณนัทโกหกเราหรือเปล่าแต่เราดูจากหลักฐานว่าเฮ้ยคุณนัทไม่น่าจะโกหกนะคะอันที่หนึ่งดูจากหลักฐานที่คุณนัทเก็บไว้อย่างละเอียดรอบคอบอันที่สองก็คือดูจากการที่คุณแม่สามีของคุณนัทเนี่ยพูดถึงคุณนัทเนี่ยเธอค่อนข้างรักรักลูกสะใภ้คนนี้พอสมควรนะคะก็แปลว่าคุณนัทน่าจะเป็นคนดีพอสมควรแล้วก็ดูแลเธออย่างดีนะคะอันที่สามก็คือดูหลักฐานทางการเงินและหน้าที่การงานที่เมืองไทยนะคะคุณนัทเป็นถึงระดับผู้บริหารบริษัทประกันแล้วก็มีฐานการเงินเดือนที่ค่อนข้างจะสูงเมื่อเทียบกับคนไทยโดยเฉลี่ยทั่วๆไปดังนั้นเรามองว่าไม่มีความจำเป็นที่คุณนัทจะต้องมาโดดวีซ่าคือได้เงินเดือนมากขนาดนั้นเนี่ยถ้าเป็นเราเราอยู่เมืองไทยนะสบายเราไม่จำเป็นต้องมานั่งโดดวีซ่าเพื่อสิ่งนี้อะไรต่างๆเหล่านี้คือพอพอรวบรวมแล้วเนี่ยเราก็ทำเอกสารให้แล้วก็อธิษฐานเราอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าเกิดคุณนัทเป็นคนดีก็ขอให้เธอสมหวังได้ในสิ่งที่เธอควรจะได้นะคะแต่ถ้าเกิดเธอโกหกหรือเธอเป็นคนไม่ดีเธอฉ้อฉลก็ขอให้เป็นไปตามกรรมที่กำหนดเองก็แล้วกันนะคะโดยที่ ตรงนี้เนี่ยเรามาเล่าให้ฟังเนี่ยเราไม่ได้จะมาแบบว่าโอ้โหอวยว่าฉันเก่งหรือไม่เก่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะระยะเวลาในการต่อสู้ครั้งนี้ใช้เวลาหกเดือนเต็มๆนะคะนับตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงวันที่เธอได้ใบเขียวคือวันที่เดือนกันยายนเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์ใจนะคะว่าเธอจะได้หรือไม่ได้เธอจะต้องสูญเสียการที่จะต้องอยู่กับสามีหรือเปล่าคือมันก็เป็นความทุกข์ใจนะแล้วมันก็เป็นการเสียเงินด้วยเพราะว่าท้ายที่สุดก็ต้องช่วยให้ทนายช่วยแต่ว่า ทนายก็คิดถูกกว่าครั้งแรกนะเขาก็ลดราคาให้เลยเพราะว่าเอกสารทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้ให้ทนายเรียบร้อยหมดแล้วเขามีแค่หน้าที่ยื่นไปอย่างเดียวตรงนี้เราอยากจะบอกกับพี่น้องคนไทยนะคะว่าเวลาที่คุณขอวีซ่าเนี่ยให้คุณตรวจดูทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเกิดคุณอ่านไม่ออกให้เขาอ่านให้คุณฟังนะคะแปลให้คุณฟังก่อนที่จะกด submit นะคะไม่ว่าจะเป็น ดี เอส หนึ่งห หกศูนย์ หรือ ดี เอส สองหกศูนย์ ก็แล้วแต่ก่อนที่จะกด submit เนี่ยทางเครื่องคอมพิวเตอร์มันจะถามทางโปรแกรมมันจะถามว่าคุณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดคุณกดไปแล้วเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คือนั่นแปลว่าคุณยอมรับนะคะ ทีนี้ไอไอเอกสารเนี่ยเมื่อคุณให้ทางทางที่นู่นหรือว่าทางบริษัททัวร์เนี่ยทำให้แล้วเนี่ยขอให้เขาปริ้นมาให้คุณด้วยนะคะ หน้าตาของเอกสารจะเป็นแบบนี้นะคะ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ จะเป็นแบบนี้เวลาที่คุณขอวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยให้เขาปริ้นมาค่ะ ให้ให้ให้คุณเก็บไว้กับตัวคุณนะคะ คุณจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาเขียนอะไรเนี่ยเขาเขียนลงไปเนี่ยอะไรบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้เลย ตรงนี้ก็เป็นอุทาอุทาหรณ์กับคุณนัทด้วยเหมือนกัน ก็คือเราเข้าใจว่าคุณนัทอาจจะอ่านคร่าวๆนะคะ คือไม่ได้ดูแบบละเอียดยิบอะเขาให้เซ็นฉันก็เซ็น สุดท้ายมันก็มีปัญหานะคะ สร้างความทุกข์ใจ สร้างความเอ่อเสียเงินให้ แล้วแทนที่จะได้กลับบ้านก็ต้อง delay ออกไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณนัทต้นเรื่องนะคะ ที่ได้อนุญาตนำเรื่องราวมาเล่าให้ให้เราแล้วก็พี่น้องชาวไทยได้ฟังกันนะคะ แล้วเราก็อยากให้พี่น้องชาวไทยนั้นรอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะส่งเอกสารอะไรไปก็แล้วแต่ ให้ทำ copy เอาไว้ให้หมดค่ะ เพื่อเป็นเอกสารให้กับตัวคุณเองนะคะ เป็นหลักฐานให้กับตัวคุณเองหากมีปัญหาเกิดขึ้น คุณจะได้มีเอกสารในการ back up ตัวคุณเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องต่างๆให้คุณฟังต่อค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ